หล่นไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง <laughs> สะออนนำฉันแม่ โอ้ย หล่น หล่น งามแท้ๆ นะ ใหม่ๆ สดๆ เลย เนี่ย ดูเถอะ น่ากินไหมนี่ มีเห็ดแบบนี้กินไม่ได้เด้นี่ มีแซมมา แม่พี่น้องต้อง นะ เอาไม้สอยได้ไหมดู ปล่อยให้เขางอกได้ แต่ว่าอันนี้ เอาไปเนาะ เพราะว่าอะไร เรามาอีกก็เฒ่าแล้ว อันนี้เอาไว้ให้เขาบานอยู่ ตรงนี้เอาซะเนาะ เหลืออยู่ นี่ น้อยๆ อันนี้เห็ดขอนสนพี่น้องนี่ บานแล้วนี่ โอ้ <laughs> ได้เป็นกิโลเลย โลเกือบ 2 โลนะวะ แน่ มีแต่เห็ดน้ำนม มองมาแต่ไกลนึกว่าแต่เห็ดนางรม ไม่ใช่ น้อง แบบนี้กินไม่ได้ เต็มเลย โอ้ เห็ดขอนสนด้วย มันไปงอกไอ้บนนั่นเถอะ โอ้ เห็ดแม่ไก่ ตรงนี้ก็งอกดู อ่อนๆ อ่อนๆ อยู่เลย เต็มเลย แต่อันนี้กินไม่ได้ แน่ มีแต่เห็ดน้ำนม เห็ดต้นเนาะ นี่เถอะพี่น้อง โอ้ย ย้อนแสง แต่กินไม่ได้เนาะดู <laughs> ดูกางเกงฉันตัวจะเอาคืนได้ไหมรู้ว่าเขาป่ายังใส่กางเกงแบบนี้มาดูอะ โอ้ยเอาคืนได้ไหมนนนี่ <laughs> ป่านี่รก ฉันอยากมาดูเห็ดหูหนูนะจ๊ะ ที่ฉันเคยเก็บไปนะ ป่าวันนี้เงียบเงียบ ไม่ค่อยมีลม จ้ะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีกำลังร่วงเต็มแหละ แล้วฉันมา <laughs> ตรงป่านี่นะ ฉันจะจำไม่ค่อยได้ว่าขอนไหน ฉันต้องเดินหา นะสวยไหมพี่น้อง งามเนาะสี พี่น้องเห็ด หูหนู สีน้ำตาลกำลังออกนี่ ตรงอากาศเย็นกว่านี้เขาจะออกหลาย ตัดก่อนพี่น้อง ไปใส่ยำกินก็อร่อยเนี่ย ฉันมาเก็บทุกปี แต่ฉันจำไม่ได้ <laughs> ว่าเก็บเดือนไหนลืมนี่ จ้ะ นี่ โอ้ ถ้ายำ มาม่า ได้เวลานึงเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้หลายอยู่เด้ เสียงนกอะไรฮะ ยินแต่เสียง เห็นไหมพี่น้อง เงียบดีวันนี้ ไปเลย โอ้ไปแล้วเห็นไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ กลับลังนี่ โอ้ดูงามจริง มองเห็นไหมพี่น้อง นะบินตามกัน โอ้เรียงแถวงามสำนะ ส่งยังไงเนี่ย โอ้ เรียงแถวกันไปด้วย โอ้ เห็นไหม ตรงนี้ก็เห็ด แต่เห็ดกินไม่ได้หรอก ส่องให้ดูพี่น้อง ถ้าใครมาอยู่ต่างประเทศเนาะ หรือต่างแดนเนี่ย ถ้าเป็นคนประหยัดเนาะ หากินแบบธรรมชาติ เวลามีเห็ดมีของกินอะไรอย่างนี้นะ น้องประหยัดได้หลายเด้ แต่ยังว่าแหละ เราประหยัดเรื่องการกิน อย่างอื่นก็ต้องจ่ายแพงเนาะ แต่ถ้าคนชอบกินแบบเนี้ย ไม่ชอบกินเนื้อหมูเนื้อไก่อย่างนี้นะ ช่วงเวลาเห็ดงอกอย่างนี้นะ ประหยัดได้อย่างหลายเลย ฉันก็คิดว่าฉันก็ประหยัดได้อยู่เด้ ฉันก็ชอบกินเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้กินตลอดทุกเวลาเนาะ ก็กินอย่างอื่นได้ กินปลา กินอะไรนั่นแหละ ให้มันครบนั่นแหละเนาะ ต้นไม้ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี มองเหลืองหมด เห็ดก็ ถ้าเราไม่เจาะจง <laughs> มาหาจริงๆ ก็จะไม่เห็นดอก โอ้ย วันนี้ก็ได้เห็ดนางรมสมใจอยู่นะ จริงๆ แล้วในป่านี่บางทีมีขอนในเห็ดนางรมก็งอกเด้ แต่ป่ามันรกโพดเนาะ ก็เอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อเป็นอะไรได้เนาะ เก็บแค่กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย เก็บไปหลาย แช่แข็งไว้ก็ไม่ได้กินคือเก่า หรือว่ากินเราก็ไม่ได้กินทุกเวลาเนาะ ไปแช่เอาไว้จนว่าข้ามปี พอถึงฤดูเห็ดงอกอีกแล้ว อยู่ในช่องแข็งยังเต็มอยู่เลย ปีนี้ฉันเลยไม่แช่เลย ฉันเก็บได้ฉันก็ทำกินเลย แช่ก็แช่ส่วนน้อย หรือถ้าเราเก็บเราก็เอาดอกงามๆ ไปเลย โอ้ย ปีแรกฉันเก็บ โอ้ย ทั้งมีหนอนมีอะไรเจาะ ฉันก็เอาไปหมดพี่น้องเอ้ย เนาะ แบบตื่นเต้น แบบบ่เคยเห็นหลายก็เก็บ แบกเก็บสะพายไป แต่ว่าเขาก็มีข้อห้ามอยู่เด้ เข้าป่า เขาให้เองเอาไปได้ไม่เกิน 2 โล เขาว่าอย่างนั้นเด้ ฉันก็บางทีก็เอาไปเกินอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้เข้ามาทุกวันเนาะ อาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์เข้ามาทีนึง มันก็ไม่ได้มีเห็ดตลอดเนาะ บางทีก็ไม่ได้ก็มี ก็ถือว่าออกกำลังกาย ดูชั่วฉันเดินนี่ กางเกงฉันจะเอาได้ไหม ฉันเคยใส่มา ฉันเคยใส่มาแล้วเด้กางเกงตัวนี้ แต่ว่าฉันก็ไม่เข็ด ซักแล้วมันก็ ดอกหญ้าดอกไอ้มันก็ ที่มันเป็นเส้นน้อยๆ แล้วที่มันเป็นเหมือนไหมพรมเนาะ ก็จิเอาไว้ <laughs> ใส่ ถ้าใส่ไม่ได้ก็โยนทิ้งซะแล้ววะ เมื่อวานนี่ฉันอบเห็ด ใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่หัวหอม แล้วก็ตำแบบเป็นน้ำพริกนะจ๊ะ โอ้ย อร่อย อร่อยหลาย ธรรมดาฉัน นี่เห็ดอะไร รอยเห็ดผึ้งหวานหรือเห็ดตายพินเน่าแล้ว เออ เขาก็มาเกิดอยู่แถวนี้เนาะ สวัสดีจ้า ฉันกำลังพูดเรื่องทำน้ำพริกเห็ดพี่น้อง เมื่อวานนี่ตำแจ่วเนาะ ตำพริก ใส่พริกสดไปด้า พริกแห้งก็ใส่ไปด้า เอาอันป่นเลยจ้ะ โอ้ย อร่อยยังวะ เอา ฉันเดินมาถูกทางไหมนี่ โอ้ ฉันต้องเดินกลับเด้นี่ <laughs> เดินกลับ ถ้าไปทางนู้นเดี๋ยวจะไปอีกทางนึงเนาะ มันยิ่งไกล ที่ฉันจะกลับทางเดิม เด้อ ฉันเดิน <laughs> ไปก่อนเด้อ ที่ฉันเล่าให้ฟังนะ เห็ดนั่นแหละ เห็ดก็อร่อยนั่นแหละ เห็ด น้ำพริกเห็ดอย่างอร่อย เดี๋ยววันนี้ แต่ว่ามันเหลืออยู่นิดนึงเด้ ฉันยังกินไม่หมด วันนี้ถ้า ฉันกินหมดแล้ว เห็ดที่ฉันเก็บวันนี้ฉันอาจจะตำน้ำพริกอีกก็ได้ โอเค เดี๋ยวแบตจะหมด เดี๋ยวไม่มีแบตโทรศัพท์หาแฟนเนาะ เดี๋ยวถ้าฉันมีอะไรคืบหน้า หรือว่าได้เห็ดได้ไอ หรือว่าได้ลูกเกาลัดเนาะ ค่อยถ่ายอีกที โอเคเนาะ น้ำนม เห็ดผึ้ง ว่าเมื่อวานถ่ายแล้วเยอะแล้วเนาะ วันนี้เลยไม่ได้ถ่ายนี่ ได้มาเป็นโลครึ่งคือกันเลยนี่ พี่น้อง พี่น้อง เห็ดนางรมที่ได้มานี่ จานบักใหญ่ โอ้ย หล่น <laughs> มีทั้งเห็ดหูหนูเนาะ นี่ รวมกัน แล้วก็มีเห็ดน้ำนมดา เห็ดผึ้งดาเนาะ นี่ พี่น้องดูดู น่ากินไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ น่ากินไหมพี่น้อง กำลังอ่อนๆ แฟนบอกให้ผัดเส้นสปาเกตตีว่างั้น แต่กี่ได้ทำให้วันนี้ โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ โชคดีมีความสุข สวัสดีจ้า